สีทองมองไปนำโลหานศิลาทาน ท่านทุกคน ท่านทุกคน โอ้ยละนา เอออันนี้ละพ่อแม่เอ๋ยแต่เพิ่นว่าเดือกเดือกก่อนหัวลมวอนพัดยอดไฟเบิ่งใบบนใบไรลมมาพัดยอดกิ่งใบกล้วยกะไว้หางเพื่อนผู้สาวแม่ห่างความเด็กบ่าวก็มีน้อฟังเสียงจอละเสียงหูซื่นแซวสม เสียงผู้สาวสอนสมเสยพอห่าง เดี๋ยวไปเบิ่งเทิงของหอของหุ่นเห็นไฟแกงแต่ไหน ฟังยินลมพัดใหม่ใบไผ่โบกวีโว ฟังยินลมพัดใหม่ใบโพโบกวีเวกลมพัดใบใหม่กล้วยใบตันกะปิ้ลเปียงเด็กมาฟังเสียงเขาขันค้อนขาละเวกโอ้ยเสียงนกเขาฟังแล้วก็ชื่นใจ อันนี้ละเพิ่นว่าใกล้สิแจ้งเสียงใจมันขันห้วย ฝูงสัตว์สากะจัวแซวยามเศร้า เลี้ยวไปดูทั้งฟ้าดาวเดือนมันก็ไว้น้ำหมอกย่อยคงพื้นผัดแหงหนาว แล้วเพิ่นว่าลูกแต่เต่าผู้เฒ่านั่งสิงไฟเสียงตีมองแม่นผู้สาวตำเขา จอแจ๋เบาคนเฮาความซื่นพวกเป็กเสียงผู้เฒ่ากลางบ้านว่าหันฟื้น ตุ้มพำเสียงคนเบาจอแจ๋สิไปโคกอุ้มมิมเสียงผู้เฒ่ากลางบ้านว่าดาลาน ฟังเสียงจันโทแจ้งเสียงคนนั่นแม่นไก่เป่งฟัง
โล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 โอ้ยดึงกักแจกให้ดีๆเลยนะผู้ใดเลยไหม ฮัลโหลเออใครแน่บ่เนี่ยโอ้ยมันใกล้ผู้ใดขึ้นเฮียนไล่ลงกระบาลได้ละ <coughs> โอ้ยไปมันเสียงยังเหมือนกันเอาฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามเนี่ยคือนี่คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้านบ้านแกแล่นเฮาเด้อมื้อแรงนี้อยากให้เจ้าบ้านเฮานี่ละไปประชุมกันตัวศาลากลางบ้านพุ่นน่ะเลี้ยงบุญบังไฟปีนี้เด้อ
อืม จักโมง
ว่าเสียวบังไฟเอาบังไฟมือหรือบังไฟเสียนไปแข่งกันนะตกลงกันตัว
โอ้ย อืม
แล้วงั้นเสียวหยังบ้านเนี่ยหมอลำจริงที่คือหมอลำย้อนยุคบอกกันลูกหลานเฮาก็ได้เนาะสำหรับบุญบังไฟปีนี้คือว่ามันสิม่วนหั่นละหัวหน้าหนุ่มสาวผู้เว้าไทบ้านเป็นอะไรคู่พุ่นเออ
อุ้ยโอ้ยสวยแล้วตัวนี้โอ้ย
ว่ายเอาขอจบข่าวซ้ำนี่แหละว่าสิพ่อกันเอาพ่อกันมาแล้ว
โอ้ย สวยแล้วสวยแล้ว โอ้ยเฮียนตัวนี้ไหม โหดแมงเอ้ยบ่ทันซ้ำบ่น่าตื่นสวยเลยกู
โอ้ย ซุมอึดเวียก
บักหำหำมึงเก็บไปหมดแล้วติไม่ให้อ้ายขอเนี่ย
ขอบ่ได้ดอกให้บอกเจ้าสวยๆ
เอ้ยอ้ายขอเนี่ยอันเดียวก็ได้มึงก็ขี่แพงแท้
มาสิบบาท
สิบบาทบักห้านี่แหมขึ้นหน้าขึ้นตาปานสิวเว้ย
ถ้าบ่เอาสิเมียบ้านอีแม่ข่อยท่ากินป่นปูนำอยู่แล้วใส่ข่อยมาซื้อผงชูรสนำเด้
เออเออห้านี่มีแปดบาท
แต่ว่าก็บ่ได้เด้อครับขายสิบบาทเนาะ
เฮ้ยขี้งกแต่บักห่านี่เอานี่นี่จังสี่ได้ไหมเอาสีแค่ยังเลยนี่
แต่บาทเอาส่ำนี้ล่ะ
ใครก็บ่ได้
เทื่อหน้าอย่าหาตื่นสวยเลยเจ้า
เออเออสอนกูดีเว้ย
ผมชื่อทองคำ ศิริวิ หรือไทบ้านเอิ้นบักทองคำ ภาพติดตาแต่จำความได้ก็หนังกลางแปลงนี่ล่ะครับ ที่โลดแล่นแล่นตำหัวใจไทบ้านอย่างผมมาแต่น้อยน้อย มีความสุขหลายครับ เวลาได้เบิ่งหนังกลางแปลงกับผู้สาว
สามารถปฏิเสธภารกิจภายในบ้านภายในครัวเรือนก็รีบวิ่งเร็วไวนะครับ จับมือลูกจูงมือหลานประสานมือแฟนเดินควงแขนกันเข้าสู่ภายในสนามโรงเรียนบ้านจันลานกันเลย วันนี้นะครับทางหน่วยบริการฉายหนังของเราก็ได้มาจัดเสนอฉาย
เอี๊ย อุ้ยหามึงเอ้ย เออ
ภาพยนตร์กันห้าเรื่องควบเลยทีเดียว
หักแตก อีหมาโคตรแมงเอ้ยหมาตัวไหนไปขี่หนีเนาะโอ้ย
เจ้า
มันมาเหลือใจ
สำหรับท่านที่มาถึงแล้วก็เชิญเลยนะครับ
ต้องมาเถียงเราพร้อม
มาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังมาทีหลังได้ยืนมาได้ขึ้น
เฮ้ย
ไอ้ทอง
ต้นไม้
เจ้ามา
จ้า
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญ
ถ่าโดนหรอบ่
โอ้
เลย
โดนเติบ
เจ้าเป็นหยัง
มันสิพอท่านได้หนังนี่ตัวอย่าง
โอ๊ย ก็สิว่ามาซ่านั่นไถนางโตลายเนี่ยแล้วมันแต่งโตโดนให้เอา
สำหรับท่านที่มาถึงแล้วก็จับที่รองจองที่นั่งปูเสือกันได้เลยนะครับตอนนี้ภาพยนตร์เรื่องแรกก็สาดแสงลงสู่จอกันแล้ว
กฐินบ่ได้ซ่าเด้ไอ้ทองคำเลาหั่นล่ะอาบน้ำเสื้อสิแล้ว
เศร้าเศร้าเศร้าบ่ต้องมาเว้าเลย
อย่าเถียงกัน
อิหยัง
ไปเบิ่งหนังไป
ว่าจะเป็นภาพยนตร์จีนกำลังไทยในหนังไทย
ป้าป้าป้า
ไป
หนังฝรั่ง
ป้าทินปามสิบ่ทันหนัง
เซิน
หูกันดูเดือด
ตัวอย่าง
เซินเลย
เผ็ดมันฟาดฟันกันเลือดท่วมจอ
เดี๋ยวเอื้อยปานี่
เหม็นอีก
เจ้าได้กิน
ผู้ใดตด
ครับจับมือลูกจูงหลานประสานมือแฟน
หยัง มา
ขี้หมา
เดินควงแขนกันเข้าสู่ภายในสนาม
แถวนี้แหละมาขี่ใส่
ขี้หมาคือผู้ใดตด
โรงเรียนบ้านแกนแลนกันเลย
ฮะ
นะครับวันนี้ทางหน่วยบริการของเราก็
นั่นแหละครับผู้สาวผมน้องป่านี่ลูกแม่ยายแดง ตอนนั้นผู้สาวผมเล่าสิไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอก เราเห็นว่าผมมักไก่ตี เราก็เลยเอาลูกไก่ตีของแม่ยายแดงมาให้ผมเลี้ยงไว้ จากมื้อนั้นผ่านมาเป็นปีข่อยตั้งชื่อมันว่า บักซุปเปอร์ ที่ตั้งชื่อว่าบักซุปเปอร์ก็ย้อนว่า ผมพามันไปตีไสมันก็ชนะตลอดเลยครับบ่เคยแพ้ไผโคตรเก่งเลย ไก่ผู้สาวผม คันเขากลับมาจากเมืองนอก เห็นไก่บักซุปเปอร์ เขาคือสิดีใจคักเนาะครับ
เอ็นพีเอนเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอ ผู้บ่าวไทบ้าน อีสานอินดี้
สุดยอดเลยมื้อนี้อืมอืมทั้งเขียวเด้ค่ะแน่แน่อย่าดิ้นเด้อล่ะ เดี๋ยวเด้อ โอ้ยซุปเปอร์เอ้ยสุดยอดเลยโอ้ยมื้อนี้คืองามแท้เนาะเป็นแดงเนาะเมื่อยบ่ชนะเขาเจ้าไหมอยู่พอเป็นโดดเด้อลูกเด้ออื้ออื้อตาขัวไหมก็มาสำเร็จเนี่ยโอ้ซุปเปอร์อยู่ไปก่อนเด้อเดี๋ยวพอไปนอนเล่นอยู่เถียงนาก่อนเด้อลูกเด้อโอ้ยไปก่อนอืออย่าให้หมามากินเด้ออือเฝ้าบ้านอือ
เอาป้าหาแดกดากมึงเอ้ยผู้ใดมาบังอาจมาฉี่ใส่หน้ากูนี่หือผู้ใดบักทองคำ
จ้า
มึงเอาควายมาฉี่ใส่หน้ากูติเนี่ยเหรอ
คุยหยังเออนี่ข่อยเขาก็ย่างมานี่แม่เอา
โอ้ยนี่แหละควายมึงแหละมึงบ่น่าบังอาจเอามาฉี่ใส่หน้ากูเลย
เอา
ควายมึงน่ะมันบ่มีระดับควายบ้านนอกควายกระจอกควายบ่มีระดับควายบ่ได้สวมหมวก
เดี๋ยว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 กำลังเข้าใจผิดเด้ข่อยเขาก็ย่างมานี่แมวกำลังสิไปนอนที่เถียงหน้าแหม่
มึงอย่ามาเว้ามึงอย่ามาเว้ามึงอย่ามาเว้า
โอ้ย
มึงกล้าเถียงกูติมึงอย่าให้กูสูนนะกูสูนขึ้นกูบ่คือสูนลงนะ
ไล่ซาไล่หลีไปไงเหนียว
บ่แม่นนี่แหละขี้ควายมึงละเนี่ยมึงบ่เสียกูเอามึงดมเบิ่งเอาเนี่ยนั่นเห็นบ่ขี้ควายมึงแท้ๆพ่อมึงกับแม่มึงก็เอามาขี่ใส่หน้ากูนี่กูดมเบิ่งเสียเดี๋ยวกูหูหมด
เอ้า เป็นชุดเลยเป็นชุดเลย
เออ
ดมผู้เดียวเลยดมผู้เดียวเลย
เออ
แห้งเท่าแห้งไล่สาระประสาทแดกแล้ว
บาดที่ท้อบักอันนี้แม่มึง <laughs> โอ้ยหาแดกดากมึงแม่เลื่อมโบด
โอ้ ครับ โอ้ยแม่แม่แม่ อัน แม่เรียนแบบว่า มี inner ไหมขอแบบว่าใส่อารมณ์ไหมแบบ inner ไหมเข้าใจป่ะ inner
inner
เอ่อ
แปลว่าไง inner
ใส่อารมณ์ความรู้สึกแบบว่าให้เต็มเสียงเปล่งเสียงออกมาเลยลองมึงสมมติว่าบักทองคำอ่ะ ลองเบิ่งลองเบิ่ง
บักทองคำ
ดังกว่านี้ขอดังกว่านี้
ดังก็นี่
จ้า
บักทองคำ
เจ็บคอบ่
เจ็บ
เอาแบบนี้เลย
เอาแบบนี้
เอาแบบเจ็บคอเด้อลองโอ้โหตื่นหมด มาพร้อมเด้อมาพร้อมได้ ออกมาให้หมด อ่า พร้อมพร้อม ลองมึงดูลองมึงดู
บักทองคำ
โอเคพร้อม action
อีกเตี่ย
จ้า action แล้วแม่เนาะ
บักทองคำ
อีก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 
บักทองคำ บักทองคำ โอ้ยอาขวมึงเอ้ย กูก็แสบคอกูต้องเจ็บคอเลยเนี่ย กูมาเล่นดอกนี่บดนี่
เอาอีกไปไหนล่ะ
มาเล่น บ่นี่บดบ่นี่มีแบบนี้แหม
โอ้
กูมาเล่นดอก
มันเป็นแบบนี้แหม
ไปแล้ว
ไปใช่ล่ะ
เมียบ้าน
เอาบ่ตัง
ไปเลยสร้างไฟสตากล้องขึ้นรถเข้าเมียบ้านบ่เล่น บ่เล่นงานนี่ ในบทบ่มีแบบนี้นะ
เอาบ่ตังสิเอาบ่
เอา
แกกลับบ้าน
เออ มารถพวกเขาขึ้นรถขึ้นรถตากล้อง ว่าต้องฟังมันเลย บักผู้กำกับบักผู้ขี่ตากแดดอินดี้กับอินดี้โอ้ย
คัด
ไม่บักทองคำ
คัดก่อนเดี๋ยวโอ้
เป็นยังของมึงไงแม่บักห่าแม่ปอบเขามึงทีเดียวนี่
โอ้ กูฝันว่าแรง เอ้ามาโดนแล้วเตะ
กันนี่แหละมาเห็นมึงนอนสักแงงแงงอยู่เนี่ย
นี่หยังอ่ะ
ว่าสิส่วนไปปีสาว
สาวไหนอีก
สาวถิน สารตานี่ไหม
อีถินน่ะ
อืมกูมีนัดมันกินตำบักหุ่ง
นั่น
เราเลย
ยังอ่ะยังอ่ะ
จะเดี๋ยว
เฮ้ย
เอ็มกูบ่
ไปดอกไปรวดไปรวด
กูไปกันเนี่ย
ไปดอกแต่งตัวโอ้ไปสิกล้าไปเหลืองเขียวชมพู่
แนวเว้ย
แนวได้เนาะบัดนี้
กูไปกันเนี่ย
อืมไปรวด
เอ้ยอย่านำมาเด้อ กูไปกันเนี่ย
อย่าใส่พริกหลายเด้อ มันสิเผ็ดเด้อปอบ อ้วนน่ะโอ้ยรถกับพ่อรถ ขาตั้งขาตั้ง เฮ้ยเฝ้าไปท้อ แน่นั่น
น่นั่นน่อุ้ยคักแต่นอบักคามึงเอ้ย
ไอ้เสีย ตาย อีละ จะไปเอาเงิน
เออ
จะลากบ่าวไทยบ้านไหมจะลากบ่าวไทยบ้านไหมไอ้จะพาไปอยู่ภาคอีสานไอ้นี่กับบ่าวไทยบ้าน <coughs> หมอแคนกับบ่าวไทยบ้านไม่หมอพินกับบ่าวไทยบ้านถ้าหากเจ้าบ้านเจ้ารักพี่ไอ้ก็จะรักคนดีไทยบ้านอย่างพี่นี่จริงใจไทยบ้านอย่างพี่นี่จริงใจมาไปกับไอ้มาไปสารโนกับพี่ไปแบบเฮาอีสานอินดีเด้อล่ะแม่นคนงามผมยาวพยายามหาดีเกือบทีบล้วนเป็นอาชีพสุขแบบไทยบ้านล้วนเป็นอาชีพทุกแบบไทยบ้านแบนเนมอีสานน้อยอินดีแบบเนมอีสานน้อยอินดีน้อยอินดี มึงคือแค่คักแค่วะ
ว้า
คักว่าเสีย
ยอดเลยว่ะเพื่อนเยี่ยมเลยว่ะ
ไม่บอกว่าเนี่ยเว้ยประเภทล่ำนี่พ่ออยากแหมบล่ำมา
เอ้ย
ขอโทษ
ตายโอ้นี่ไปตอนนี้เอา
เอาเลยครูบา โอ้ย
นี่ไปถ่าล่ำโดนไร
ละมวนแห้งละมวนแห้ง
ลิ้นไหลเทีย
โอ้ยซาแตกกับเพียงเราเนี่ย
มันลิ้นไหลดีครูบามึงดู
กินกินกิน
ตัวที่โอ้ยมันมาเห็นว่าหัน เอายก
วันยามนั้นคือถามหามแท้เนาะ
อืม
อันก็ล่าเรานี่
อืม
ถอลงไป
ซาแตกแล้วเป็นแต่จีเป็นตาเสียบแต่ว่าหมอนี่ไหม
โอ้ย
กูถามมันในมึงเนี่ย
เนี่ย
บักอาจมึงไปจังไดซุมื้อนี้มันคือห่างหายจากวงการแต่ว่า
อาด
เออ
โอ้ย จังซี่ล่ะคนมีความฮักกูบา
เฮ้ย
อืม
มันมีแต่เหิงเลยตัวนี้กูคือบ่จักอีใดผู้ใดสาวใด
สาวถิ่นนั่นนี่
อ่า
เอ้า
เขาไปหากันคู่มือเศร้าเลี้ยงกูเสียมคำแฟนตาเบิ่งอะเนาะ
คือบ่บอก แม่นติแฟนตา
มัดเท่านั้น หัวใจพ่องโตแต่คนมีความหักนี่โลกนี้เป็นสีชมพูพูดแล้ว
คันซุปบ่บอกกูนี่กูก็บ่รู้เสียเด้นี่
โอ้ยกับบ่ได้ว่าเขาดอกหมู่พวกเขา ก็เข้ากันเนี่ยล่ะครับสาวถิ่นก็คือกันดีอยู่เนี่ย แน่ นั่นเห็นบ่ ว่าแต่กูเว้าฮอดมาถึงแล้วบักภาคมันนี่ ตายยากคักยังหวังเบิ่งดูเอา
โอ
อันนี้ตัวมันแม่มัน้
ย
ปะทุปะทุ
ปื๊ด
การแต่งตนแต่งตัว
มาคือเถอะหมอมาคือนักร้องเพลงร็อกแต่เพื่อนโทษโทษโทษ
คือไล่อะวะ
โอ้
ปาดโธ่
จังแต่ว่า
แต่แต่มีความมักนี่เป็นไปหอดปานนี้เนาะคนเฮาแหม
มันมาเข้า มาเข้าท่าเดี๋ยววะ
แน่นอนเดี๋ยวกูมา
มันคือสไตล์ นี่เทรนใหม่มันคือสไตล์เพื่อน สูบเรียนศิลป์มาสูหูดอก เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
พาเขาไปจีบสาวบ้านนั่นนะวะเขามีหมู่ไปวะ
เว้ยไปโหลดยังมาส่วนกูเด้อ
แล้ว
ขันส่วนไปลักเป็ดลักไก่ลักน้ำหน้าคนจังสิหรือกินเหล้าจังสิแม่นกูป่วยกูกะสิไป
อืม
กับว่าสันมึงกับส่วนนี่บักเคนกับบักแฟนตานี่ไปนำกันเนี่ยนี่เนี่ยสองคนเนี่ย
โอ้ยเศร้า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 โลดครับเจ้าว้ายมาสวดไปเรียนสาววันนี้แม่
กูให้สุภาพไปว่ามันให้สุไปจีบสาวเลยนี่
เนี่ยพาว่า
เศร้าเศร้าเศร้า
เอาดีได้จากของตั้ง
โอ้ย
ไปหน้าเกี่ยวเขาใครเนี่ย
กัน
ส่วนไปจีบสาววันนี้
แต่ละบักนี่แต่บักคักคัก กินแต่เราละสู้นะน้ำเด็กสิวเสด็จเมียน้ำเขา
โอ้ยมาสั่นตัวเพื่อน สิไปครับไอ้ละบ้านเนี่ย
ไปผู้เดียวตัวขันกูไปแล้วกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
เฮ้ย
บาทจักบาทก่อนเพียน
สั้นแล้ว
จักบาทก่อนจักบาทก่อนจักโบกก่อนมันจังมือไว้ใจกล้า
จักบาทก่อนเพียน
เฝ้าไปหาสแตกมันอยู่เนี่ย
หน้าด้าน
เอาเอาเอา
น้อยนะก่อนเพื่อน
จวดเพื่อนจวดห่วย
คือบ่ล่ะ
นำไก่หมูพวกเลย
เออ
มันโอ้ยมันหน่อยพดเอาใส่จักหน่อยนะ
เอาเลย โอ้ยปอบมึงเอ้
โอ้ย ผาก
ย
นั่น
เราบ่ซื้อซอยกู
เจ็ดให้มันเสีย
หันว่าแล้ว หันว่าตัวอย่าให้เพิ่นได้กิน
เออจังซี่ได้ไหม
เอา ยก
ยกครูบายกยกยก
มันหลายโพดตอนนี้ไหม
ยกมาแล้ว โอ้ยหลายคนเอา
อึบอึบเออ
บู รสหวานรับประทานง่าย
นั่นละ
น้ำดิน้ำ
บ้าน
สารคามน้ำมาต้องเดี๋ยวท้องเสียครับ ค่อยๆไปเฮ้ครับรถ
เอากูไปแล้วนะคณะไป
อย่าไปแห้งอย่าไปแห้ง
ค่อยๆไปหมอ
แก้ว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 
คักขนาดเลยเพื่อน
กูบอกสู้แล้ว
สุดยอด แน่นอนอีหลีเด้
เป็นได้แรง
แซ่บว่ะคักเลย
ได้แรงกับแก้มบ่ต้องห่วงดอกเฮ้ย
ว่าได้สูตรมาแต่ไสวะ
โอ้มอนี่แม่ มามามากูยกออกก่อนนี่มา
อืม
แม่กูยกออกก่อน
ให้เพิ่นให้เพิ่นก่อนให้เพิ่นก่อน
เอาดูเอาดูเอาดู
ยกออกกันนะ
เออเออ
เออเราลงคอแล้วจันม่วนๆจักบาทนี่กูบ่า
เอาเอาลำเพื่อนเอาว่าเด้อลำเพื่อนเด้อ
เขา
อย่าไปเครียดอันอื่น
กับต้มไก่นี่ไหม
อะไรเพื่อนดิ
ลำเพื่อนไปเลยจังว่านี่ต้องลำเพื่อนเลย
แซ่บแซ่บครับวะ ก็ดิ
จังว่ามาเด้อล่ะให้มากินดอกต้มไก่ ไอ้ต้มใส่เสาทองใบหรือว่าใส่ซาพร้อมให้มาลิมแม่นซิมเลย เป็นจังใดบักเสียวเหยเกยหัก จับพินมาถ้าแม่เพื่อนต่อให้มันเจ้าให้มวน ทั้งหมอแค้นกะเฝ้าสวนลำเพิ่นนี่แม่นสุขใจ เลรายมาเลยเจ้า เนี่ย เนี่ยละหมอ โอ้ยเด้อน้องมาเด้อน้องมากินต้มไก่มาเด้อน้องเอามากินต้มไก่ไอ้ใส่ใบซาพร้อมน้ำมาดิน้ำกันตัวเมื่อนั้นที่ลิ้นแทงในวงเงินตั้งเหล่าขาวน้ำหอน
ฮัลโหล ฮัลลาบ่หญิง มื้อแลงสิชวนไปเบิ่งหมอลำ เอา ก็อยู่บ้านแดงน้อยนั่นแหม เลิศคือหยังนี่เด้อภาษาหลายหลาย เฮาสิได้แล่นใหม่กันมื้อนี้ล่ะ จ้า พ้อกันหม้องเก่า เวลาเดิม จ้า เธอก็เฮ็ดเวียกให้มันแล้ว เดี๋ยวสาดฉันนั่นเอาไปเอง จ้า เอาหญิง ภาษาหยังมาผู้เดียว เลิศเลิศ
ผู้ชายว่าติ เอา อีห่านี่ ตัดสายกูซ้ำ
มาเป็นมาจากคนเดียวนะนี่
อันรถเป็นอิหยังอีหล่ะ
อันขับมาซื่อๆมันกระดับแม่จ้าอ้ายเบิ่งให้หนูแหน่เป็นหยัง
หือเป็นจังซั่น อ้ายสอนมอไซค์บ่เป็นบ่ได้เรียนมาตัว
เอาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้สร้างว่าแท้ เดี๋ยวหนูลองเบิ่งอีกจักเทื่อเบิ่งก่อนเด้อ สิติดบ่ฮึ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เอาติดแล้วสร้างว่าแท้มาอ้ายน้องไปส่ง
บ่เดี๋ยวอ้ายย่างกลับก็ได้
มาโลดน้องไปส่งอ้าย
ยังว่าย่านมอเตอร์ไซค์เนาะเอา
มา
บ่
มา
บ่
มา
บ่ไป
มาโลด
ก็ยังว่ากูบ่ไป
ฮัลโหลอ้ายโอ๊ยจะเป็นหอดไว้ให้
เฮ้ยต่อไปสิว่านางแล้วมอเตอร์ไซค์
ขอบคุณหลายๆได้เด้อ เอา เอา อ้าว จะเป็นหาไม่หยัง
บักซุปเปอร์ ไปแล้วใกล้กูไปวะซุปเปอร์ อยู่แถวนี้ปะเนาะบักซุปเปอร์
โอ้ยอยากเห็นเลยเนาะมันงามจังเลย คือสิคุยบ่ตัวเอง
กูบ่ได้คุย เรื่องจริงเนาะมาเว้าแม่
สู้
อืม
สู้ให้สู้
ห่วย
เห็นไก่บักซูเปอร์กูบ่
บ่เห็นแล้ว มันเสียไปไสคือสิได้มาหาอยู่นี่
เอ้าก็ห้าสู้เห็นว่าไผลักไปซอยเป็นหูเป็นตาได้ไหม
เออคูเปอร์
มึงไปถามบักถาวรมึงสิถาวรไหม
เออ
บักบักถาวรนะ
เออเออขอบใจสู้ไรด้วย
ไป ถามมันเมืองบักถาวรแหม ไปเลยชุบซุ่มมาไก่ถาวรมันกะก็มัน เรียนเรียนแล้ว เจ้าก็เว้าด้วยลุกแม่
ลุกเด้อลุกเด้อมาลุกเด้อ
เร็วเร็วเร็ว
พอ พอผู้ใหญ่ พอผู้ใหญ่อยู่บ้านป่ะนี่ พอ
โอ้
โอ้พอ
ห่วยเป็นผู้ใดได้มาเอิ้นจะไก่ตายมันแท้เนี่ย
พอพอ
ว่าได้เท่า
ประกาศให้เนี่ยอันไก่คอยเสียไหม
ฮะ
บักซุปเปอร์ไหม
ไก่ตีนั่นที
ตีเก่งไหม
ตัวตีเก่งๆน่ะ
ครับผม
ว้าย
ประกาศให้เนี่ยมันเสียไหม
ผู้ใดมาสังมาหาลาไก่กันแต่น้อฮะเนี่ยน้อ
มันเหลียวข่อยเหลือใจอะไรมันไปมาเอาไป
ไปมื้อนั้นมันเต้นกลางๆกลางๆอยู่เด้ตัวนั้นน่ะ
นั่นแหละมันจะ
มันเต้นละวงเฮ้ยมันยังบัดเบิ่งไปมันของมันของดังแห
เออมันเก่งนี่ประกาศให้เนี่ย
เออสิประกาศให้ยุทธาจะเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่นี่
เอาก็สิไปเฮ็ดธุระจะเข้าซะ
เอาไอ้ข้าวเนื้อประกาศข้าวเดียวจะมาเฮ็ดไหม
เอาเฝ้าบ่นั่นสิเด้อนี่
ฟ้าวมันเสีย
ก็งอกก็งองนิสัยบ่ดีแท้เนาะดูหลานนี่
ให้ได้บัตร
เอา
ไปเป้าไป ได้
เนาะหลานเอ้ย โหลโหลโหลหนึ่งสองสามสี่ อันนี้เสียงจากศาลากลางบ้านเด้อ ผู้ใดไปลักไก่เข้ามาขึ้นเนี่ยเฝ้าเอามาขึ้นเขาเด้อ มันลูกบักใดอีใด